สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์หมวย Fairy Cat และรายการจามเหนือดวงนะคะในวันนี้หมวยก็จะมาพูดถึง4ราศีคนดวงดีประจำเดือนเมษายน 2563 ค่ะ หลายท่านในช่วงเดือนที่ผ่านมารวมจนถึงตอนนี้ก็กำลังมีปัญหาความเครียดความวิตกกังวลในเรื่องราวรอบๆตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือเรื่องความสัมพันธ์ของคนรอบตัวนะคะหลายท่านก็เกิดอาการท้อแท้ผิดหวังพึ่งพาใครก็ไม่ได้นะคะ แต่ว่า ในเดือนนี้มันก็จะมีคนที่ดวงเปลี่ยนดวงดีนะเราก็มาฟังกันว่า4อันดับราศีดวงดีของเดือนนี้จะมีอะไรกันบ้างนะคะมาเริ่มต้นกันที่อันดับ4ค่ะได้แก่ราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนในช่วงนี้ผู้ใหญ่และคนรอบข้างให้ความช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะมีโอกาสที่ท่านจะได้รับข้อเสนอดีๆนะคะแต่ตัวท่านเองก็ต้องแสดงความตั้งใจให้ผู้ใหญ่และคนรอบข้างเห็น แต่เรื่องการเงินนะคะแม้จะมีเงินเข้ามาแต่ก็มีเหตุให้จ่ายออกไปแบบไม่ทันระวังเหมือนกันส่วนใครที่รอคนรักเก่ากลับมาก็มีแนวโน้มที่จะได้ปรับความเข้าใจกันกลับมาได้เป็นเพื่อนกันนะคะเป็นเพื่อนยังไม่ได้กลับมาเป็นแฟนกันนะ อันดับที่3ราศีกันค่ะแม้ว่างานจะเหนื่อย กว่าเดิมอยู่บ้างนะคะแต่ก็ยังมีรายได้เข้ามาเป็นที่น่าพอใจมีเกณฑ์ที่จะได้รับของขวัญของฝากจากเพศตรงข้ามหรือว่าคนใกล้ชิด ส่วนท่านที่ค้าขายอาหารที่เป็นพวกน้ำขนมของหวานอะไรพวกนี้ก็จะไปได้ดีส่วนความรักก็อยู่ในระดับกลางๆไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะ มาต่อกันที่อันดับ2ค่ะได้แก่ราศีพิจิก ราศีพิจิกในช่วงเดือนเมษายนนี้ทั้งเจ้านายและคนรอบข้างให้ความเมตตาเอ็นดูท่านเป็นอย่างดีแต่การเงินเนี่ยแม้จะเข้ามาเยอะตัวท่านเองก็เผลอที่จะใช้ตามใจตัวเองมากเกินไปหรือในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกเนี่ยจะชอบเล็งของที่มีราคาสูง จนเงินหมดไปแบบไม่รู้ตัวส่วนมากก็จะหมดเงินไปกับของตกแต่งบ้านเสื้อผ้าเครื่องประดับอาหารการกินส่วนความรักนั้นนะคะชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ความรักก็ยังดีอยู่ค่ะแม้ว่าเวลาว่างอาจจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ก็ตามค่ะมาที่อันดับหนึ่งของเราจะเป็นราศีอะไร อันดับหนึ่งนะคะก็ได้แก่ราศีพฤษภค่ะราศีพฤษภเนี่ยจัดว่าเป็นอันดับ ราศีที่ดวงดีที่สุดในเดือนเมษายนเลยก็ว่าได้เพราะว่ายังมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่นะคะกำลังใจแล้วก็คนสนับสนุนต่างๆค่อนข้างดีแต่ก็มีเรื่องงานเข้ามาให้หนักใจบ้างนะคะ แต่การเงินเด่นกว่าราศีอื่นเลยเพราะว่าดาวศุกร์โคจรเป็นเกษตรทับลัคนานะคะมีจังหวะที่เงินจะเข้ามาแต่ตัวคุณเองก็ต้องรู้จักบริหารจัดการให้ดีนะคะความรักก็ดีมีแต่คนอยากอยู่ใกล้ถือว่าราศีพฤษภในเดือนเมษายนนี้เป็นคนที่ดวงดีที่สุดค่ะ ซึ่งคำทำนายที่แม่หมอได้ทำนายไปนะคะอาจจะส่งผลแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันเพราะว่าอะไร พื้นดวงเดิมในดวงกำเนิดอะ ทุกคนมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้น มันอาจจะไม่ได้ทำนายแบบเป๊ะ 100% นะคะแต่ก็ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะหวังว่าทุกท่านจะติดตามรายการจามเหนือดวงกับเราทุกวันนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอแฟ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ